เตรียมตัวจิ้นใหม่แล้วไมค์ดาหลา เตรียมได้คู่จิ้นใหม่แล้วอินต่อในให้รักพิพากษาค่ะ เตรียมลงเรือคืนนี้นะคะ ดาหลาและแต้วค่ะ ความลับที่ไม่ลับอีกต่อไปค่ะ ขอซีนให้เพื่อนรักหน่อยค่ะ ภาพหลุดดาหลาแต้วคู่นี้ ชักจะยังไงยังไงแล้วนะ คืนนี้มีคำตอบค่ะในให้รักพิพากษาค่ะ ก็แหมดูแล้วฟินทั้งคู่เลยค่ะ สองสาวน่ารักอีกแล้ว จากสตอรี่น้ำฟ้านะคะ ซีนนี้ยังซึ้งอยู่เลยค่ะ